อ่ะ <laughs> ลืมเปิดไมค์ สวัสดีครับทุกคนนะอยู่ผม locknas นะครับกับ Honkai: Star Rail กันหลังจากห่างหายกันไปนานนะความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะเปิดลวนเหมยใช่ไหม เอาจริงๆคือเราไม่มีคลิปเปิดกาชาเลยถ้าเป็นตอนที่แล้วจริงๆนี่ต้องเป็นแบบซิลเวอร์วูฟ เพราะว่าตอนนั้นผมกลับมาเล่นตอนหัวหัวนะก็หาเพชรเรื่อยๆแล้วก็เปิดหัวหัวได้ตอนการันตีนะแล้วก็ตอนลวนเหมยกลับมารอบหนึ่งแล้วกะจะเปิด แต่ว่าผมไปเสพลีกจนหลอนนะลีกบอกว่า ไฟไฟหรือแซมเนี่ยจะมาตอน สองจุดหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ทันก็ได้ผมก็เลยต้องข้ามลวนเหมยไปซึ่ง สุดท้ายไฟไฟมา สองจุดสาม หลังจากนั้น สอง แพท เลยนะตอนนี้ยังไม่ถึงไฟฟ้าได้ซ้ำนะครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยผมมีเพชรแบบเรียกได้ว่าล้นแบบล้นสุดๆอะ จนทำให้แผนทั้งหมดอ๋อใช่ที่คราวที่แล้วผมไม่เปิดเพราะว่าเพราะว่า ผมคิดว่า Fu xuan จะ rerun ด้วย ใช่แล้วอ่ะผมก็เลยแบบเฮ้ย ไหนจะไฟไฟ Fu xuan นะล้วนเหมยก็เลยแบบอ่ะงั้นข้ามไปก่อนดีกว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยน่าจะมาใกล้ <laughs> น่าจะมาพร้อมกันเลยคิดว่าเพราะว่าฟู Fu xuan เนี่ยมาแล้วมาแล้วตอนนี้คลิปนี้ มาแล้วและไฟไฟมาตู้หน้าและลวนเหมยเนี่ยอาจจะมาตู้หน้าไม่ก็ตู้หน้าของตู้หน้าไม่ก็แพทหน้าของแพทหน้า ซึ่งมาแน่นอนนะครับกลายเป็นว่า อ่า <laughs> มรสุมชีวิตจริงๆเปิดลวนเหมยแต่ตอนนั้นไปก็ได้ลวนเหมยมาเล่นเลยไม่ต้องมาโอ้ตอนนี้คือมรสุมแบบต้องนั่งฟาร์มนู่นนี่นั่น ทุกอย่างนะครับเพื่อให้ทันซึ่งตอนนี้ผมมีเพชรทั้งหมด มาดูกัน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปลี่ยนจอ อ่านี่พี่ Holy Baby ผมมีห้าสิบเอ็ดตัวแล้วก็เปิดไปแล้ว อ่าห้าสิบ นะครับห้าสิบครั้งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแม่งูเอ๋ย สวดเยอะสวดสวดที่รักเปิดตั้งนานก็ได้อยู่แล้ว ตอนอ่าเนี่ยผมเปิดตอนนั้นผมจะหาชิงเช่ ซี สี่ นะครับก็ได้ชิงเช่ ห้า สิบ สิบห้าได้แลนโดชอย ยี่สิบ อ่าอันนี้คือมิชาคืออยากได้มิชาตอนนั้นซึ่งดีใจมากเลยที่ตอนนั้นคิดจะเปิดมิชาก่อนเพราะว่ามิชากาลเกอร์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ ถ้าเกิดผมไม่ได้มันเนี่ยผมจะอดอ่านแชทเขาเลยนะเอออันนี้ยี่สิบ ยี่ห้าสามสิบ สามห้าสี่สิบ สี่ห้าอันนั้นหาหันยานะครับ ห้าสิบ อ่าห้าสิบสองนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมว่าห้าสิบบวกห้าเอ็ดมันต้องเป็นห้าสิบเจ็ดสามหกห้าสี่ก็เป็นเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ก็คือตอนนี้เรามีทั้งหมดเก้าหมื่นเพชร มา งั้นก็เอา Fu xuan แบบไม่หลุดเลทนะครับตอนนี้ยังไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้น แต่ว่า ถ้าไม่หลุดเลทเนี่ยเราจะได้มีลุ้นคือผมหวังตอนแรกผมหวังไว้ไฟฟ้า อี หนึ่ง นะ แต่ว่า ก็ถ้าเกิดหลุด rate หมดก็ก็ยากหน่อยนะครับผมเลยคิดว่าขอให้ไม่หลุด rate แล้วกัน ถ้า Fu xuan ไม่หลุด rate ก็มีหวังไฟฟ้า อี หนึ่ง แล้วก็ เอส หนึ่ง อี สอง สิ น่าจะเป็นตามนี้นะลวนเหมย อ่าลวนเหมยต้องมาก่อน และจากนั้นก็จะเป็นไฟฟ้า อี หนึ่ง จากนั้นก็จะเป็นไฟฟ้า อี สอง แล้วจากนั้นก็จะเป็นไฟฟ้า เอส หนึ่ง นะครับ เอาจริงอยากได้แบบนั่นแหละไฟฟ้า อี สอง เอส หนึ่ง ไปเลยเพราะว่า แอล ซี ก็อยากได้แต่ว่าโอ้โหกลุ่มกลุ่มดาวมันดีจริงๆไปเปิดกาชาที่ไม่ได้เปิดกันมานานดีกว่ามาเลยดีกว่าแล้วก็จบคลิปไปเลย พูดไปดูโอ้ย โอ้แต่ไม่ได้เปิดมานานมากเกมเนี้ยเกมกาชา <laughs> หลายแพทหลายเดือนมากเลยอะโอ้โห อ่ะมานั่งดูนะครับลุ้นๆ โอ้ลูก้าข้าม โฮลี่เบบี้ มา เจ็ดสิบโลมาเลยมาเลย โอ้โหแปดสิบเลย ข้ามก็ได้ โอ้โหไม่ค่อยดีเลยว่ะ งั้นก็แปดสิบก็มาเลยอ่ะ แม่การันตี ผู้ชวนไปเลย ผู้ชวนเลยผู้ชวนเลย อย่าคุณลุ้นนะเนี่ย ถ้ามาเร็วๆจะได้มีลุ้นทุกอย่างผมอยากได้ทุกอย่าง อยากได้ทุกอย่างเฮ้ยบ้าผู้ชวน โอ้โหท่านฮุก เสียไปหมด อย่านะเว้ยอย่าหลุดเลทนะเว้ยโอ้โห yes โอ้โห มีตัวไหม เยี่ย ก็นั่นแหละครับทั้งหมด ที่ปูมา <laughs> ผมจำได้ผมเจอเว็บไซต์คำนวณอยู่เดี๋ยวไปหาตัดตัดคลิปตัดคลิป character เรามี banner pity ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ต้องการสามตัวอ่าและแบบ อ่าอันนี้คือเรามีการันตีไหมไม่มีนะครับ แล้วถ้าเรา calculate อ่ะเป็นเท่าไหร่ มันจะบอกว่าผมมีโอกาสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ว้าว ไม่ว่าผมผมการันตีอะ อันนี้มันคืออะไรวะ อีเซนเมอร์ซิมวีวิวมอคเลตรีเซล ไม่รู้เรื่องแล้วถ้าผมอยากได้เท่าไหร่นะ ผมอยากได้สี่ตัว เท่าไหร่ เพื่อ อี สองไง แปดสิบเก้าจุดสองแปด แต่มีโอกาสได้สี่อัน ถ้ามีจริงไหมผมผมว่าเมียไปเชื่อดีกว่าเปิดเปิดเปิดดีกว่าไหมเออ มันเป็นคลิปนั่งพูดนั่งนั่งพูดเฉยๆ หรือฟูชงฟูฉวนอะไร อ่ะไหนเข้ามาสักหน่อยก็ได้ Fu xuan เนี่ยเป็นตัวละครที่ ผมเนี่ย ชอบที่สุดในตัวที่ก่อนที่ผมจะเลิกเล่นน่ะ นะครับเป็นตัวที่ ชอบที่สุดแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็แบบไม่อยากมีเกมเยอะนะ ตอนนี้มันนั่งเล่น Wuthering Waves อีกทำไมก็เดี๋ยวว่าจะเลิกแล้ว Wuthering Waves นะอันนั้นแม่งรู้สึกกินเวลานานรู้สึกว่าตื่นเช้ามาเล่น Star Rail Genshin แค่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงไปเล่น Wuthering Waves อีกแบบหกหกชั่วโมงนะเออ แม่งคลิปไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวจะเลิกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอไลฟ์ก่อนอ่า นี่อยากชอบมาก เดียวขี่เทนใครดิ อ่าเดี๋ยวมึงลองอัพตัวไปกด ulti ครับ โอเคผมอัพมาแล้วตอนนี้มีทั้งหมด นี่สิบแปดแปดเพราะว่า ตอนนี้ฟาร์มให้หมดไม่ทันจริงๆเพราะว่ามันมีต้องสองตัวนะครับต้องไปฟาร์มเรามีเลือกแค่ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่เอง เพราะว่าเราให้โคนสี่ดาว เมื่อกี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม ทำไมผมถึงคิดว่า มันจะไม่ได้ไฟฟ้า อี หนึ่ง นะเพราะว่าผมคิดว่า Fu xuan จะจะหลุดไง ก็เลยไม่คิดว่าจะได้ไฟฟ้า อี หนึ่ง นะครับแต่ถ้าถ้าผมไม่หลุดแค่ตัวเดียวผมก็ได้ อี สอง เอ้ยไฟฟ้า อี หนึ่ง แล้วนะครับ เอาที่แน่ๆอ่ะไฟฟ้า อี หนึ่ง ต้องมาก่อนนะครับส่วนลวนเหมยเนี่ย ถ้ามาพร้อมกันก็จะเปิดก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามา ไม่พร้อมกัน ก็ ก็ ไฟฟ้า อี หนึ่ง ก่อนอืม สักพักนี่ไปไฟฟ้า อี สอง ไฟฟ้า เอส หนึ่ง อ่ะเอาให้หมดเลยรวนเหมยไม่เป็นไรแล้วใครบอกว่ารวนเหมยไม่มีใช้ไม่ได้เลย แต่ แต่มันไฟไฟ เออ โอเคมาถึงวาร์ปแล้วเอาจริง Fu xuan เนี่ย ผมเนี่ยจำไม่จำเป็นจะต้องมี Fu xuan เลยนะครับ เนี่ยผมคือแบบตอนเนี้ยผมมีหัวหัวเป็นตัวฮิวหนึ่งตัวซึ่งเราปกติเนี่ยเขาบอกให้เรามีฮิวห้าดาวสองตัวใช่ไหมแต่ว่า ผมในทีมของไฟฟ้าเนี่ยมันต้องก็คือใช้กาลาเกอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทีมแน่นอนว่าไฟฟ้าต้องเป็นทีมหลักอีกทีมหนึ่งที่บอกว่าผมไม่ไม่ปล่อยอะแล้วมันคิดว่ามันไม่จำเป็นต้อง มันไม่จำเป็นต้องมีเปลี่ยนด้วยซ้ำแต่ว่าคือผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดตัวอื่นแล้วเพราะว่าไฟไฟหนึ่งทีมแน่ๆก็ใช้กาลาเกอร์อีกทีมก็ใช้หัวหัวจบ แต่ว่า น่ารักนะครับก็เลยต้องเปิดนะครับซึ่งเอาจริงๆก็ถ้ามาใส่ทีมเนี้ย ผมก็จะสามารถ มีพลังงานให้ด็อกเตอร์เลโชได้มากขึ้นนะครับเพราะหัวหัวกินพลังงานแต่ว่า หัวหัวเนี่ยคือจริงๆผมก็ว่า มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้สองตัวนี้ไม่ต้องใช้พลังงานสองตัวนี้ก็จบแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีปุ๊บพลังงานเพิ่ม Fu xuan เป็นควอนตัมด็อกเตอร์เลโชเผื่อได้แปะไอ ได้แปะไอ้ธาตุ จินตภาพด้วยนะครับ เป็นแค่สามนะครับ ตอนแรกเป็นสี่ อันนี้คือสำหรับทีมด็อกเตอร์เลโชก็สามารถประหยัดแต้มได้เยอะมากนะครับ ถือว่าดีเลย และเราลองทีมนี้ดีกว่า ทีมโมโนควันตัมหรือหมิงเจียนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะเล่นประมาณนี้ ตอนแรกเนี่ยผมใช้ลิงเพราะว่าเฮ้ยมัน มันโมโนควอนตัมใช่ไหม แต่ว่า อ่าโบเนียก็ลมด้วยว่ะเพราะงั้นใช้หัวก็ได้ เพราะมันก็สุ่มสองธาตุนะครับ <laughs> แต่ว่าลิงมันประหยัดแต้มไง เราก็ประหยัดแต้มได้นะครับ เพราะงั้นเรามี Fu xuan มาเนี่ยก็ประหยัดแต้มได้นะครับ แล้วก็ ก็โอกาสสุ่มก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าบางทีนะเราอาจจะสุ่มดวงดีขึ้นก็ได้มาลองดีกว่านะครับ <laughs> ขาดนั่นไงสปาร์เกิลไงแต่ไม่น่าจะยังไม่เปิดนะ รอไปก่อน ไหนดูซิ มีควอนตัมสามตัว
こっちの残るやつでいこう。消化勝利。
อ่า นี่แหละ เราจบตรงนี้แหละ ไปเลย ผมเนี่ย อันนี้เป็นสุดที่ผมชอบที่สุดของ Fu xuan ก็คือ
な。避けられない一戦。
จบ